มา เข้าครัวอีกครั้งครับเหมือนเดิมครับ แกงอาหารป่าหรือเปล่า <laughs> แกงหน่อไม้ครับแกงหน่อไม้ใส่บุกหวานนะครับบุกหวานนะครับผมจะหั่นเป็นชิ้นๆท่อนสีเขียวด้วยครับเด้อบุกหวานครับทานสดได้ไม่คันนะครับผมเราปลูกเองที่สวนนะครับจะออกเนื้อสีเขียวนะครับ เครื่องผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาพริกเอา บุกหวานลงแล้วก็ซอยหนังใส่ด้วยนะครับเด้อหนังหรือว่ามูฟวี่เนาะ <laughs> หนังครับหนังครับซอยใส่หนังเฮาหนังเราลวกต้มทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม บุกหวานนี่จะทานสดได้นะครับไม่คันนะครับผมบุก หวานนี่จะเป็นทานสดได้ที่เราปลูกเองในสวนนะครับเอามาแกงใส่เฉพาะบุกหวานก็ได้หรือแกงใส่หน่อไม้ก็ได้ครับหรือว่าจะไปทำเกี่ยวกับ เป็นอาหารไทยเกี่ยวกับแกงกะทิก็ได้นะครับผมติดตามชมนะครับเด้อผมใส่กระดูกหมูไปด้วยนะครับระหว่างหนังและก็กระดูกหมูไปด้วยครับ เครื่องก็มีพริก สดพริกแห้งและก็ หัวหอมด้วยนะครับโขลกให้พอประมาณไม่ต้องละเอียดนะครับ เหมือนแกงทั่วไปแหละครับเหมือนแกงทั่วไปนะครับแกงหน่อไม้เหมือนแกง ราวแกงอีสานบ้านเราทั่วไปแหละครับสามารถทำได้เลยครับผมก็จะประมาณนี้ครับใส่หน่อไม้ไปเลยนะครับเด้อหน่อไม้กิมซุงหรือว่าไผ่ตรงลืมแรงนะครับอันนี้พี่ๆเขามาฝากนะครับผมก็ต้มเตรียมไว้แล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับอุ้ยหม้อผมหน่อยหรือ หน่อไม้บุกหวานผมหลาย <laughs> ล้นหม้อครับ <laughs> ล้นหม้อครับนี่แหละครับมาแล้วที่เด็ด <laughs> ว่าไงสู้ไม่สาดลงไปมันมัน <laughs> ของแซ่บเด้อ ของแซ่บของนัวครับผงนัวเติมเกลือเล็กน้อยครับผมพอประมาณนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ใส่น้ำปลานะครับจะใส่เกลือแล้วก็น้ำปลาร้าครับ คลุกเข้าให้เข้ากันจะข้าวเนาะครับเนาะโอ้ยใส่ทั้ง ซ่อนซ้ายซ่อนขวาเลยครับมา <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับเราทำช่วงเวลาเบรกเนาะที่ทำงานนะครับผมหม้อกระทะไฟฟ้าเนาะครับเนาะถ้าเป็นหม้อแกงบ้านเราก็จะ กระสิไงเนาะครับเนาะ ตามด้วยน้ำปลาร้าครับเอาน้ำปลาร้าที่เราทำเองหรือว่าน้ำปลาร้าขวดตามตลาดนัดทั่วไปได้เลยเด้อครับเด้อใส่เข้าไปครับความแซ่บความนัวคูณสองครับกับน้ำปลาร้าครับพ่อเยซู <laughs> นี่ครับเดือดบุบบุบหอมกลิ่นปลาร้านะครับ บุกนี่เขาจะมีความกรอบนะครับจะไม่เปื่อยนะครับสังเกตดีๆนะครับเด้อขนาดต้มนานๆจะบ่เปื่อยนะครับ ถ้าเป็นก็จะเหมือนสายบัวแกงสายบัวหรือว่าแกงต้นบอนเนาะครับเนาะบอนหวานเฮาเนาะแต่นี่ไม่เปื่อยยุ่ยนะครับเวลาเรากินหรือเคี้ยวเข้าไปจะมีความกรุบกรุบกรอบกรอบกรุบพอประมาณกรอบพอประมาณครับ สีเขียวต้นสีเขียวนี่เขาจะมีอายุแล้วนะครับบุกหวาน และก็ผมปอกเบิงนะครับปอกแล้วมาชิมเบิงเขาจะมีความหวานในตัวนะครับบุกหวานที่ที่ต้นมีอายุเนาะเท่าที่ผมสังเกตนะเปรียบเทียบกับต้นอ่อนเนาะ เอามากินเปรียบเทียบกันต้นที่มีอายุจะมีความหวานนิดๆครับรู้สึกว่าหวานได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เสร็จสิ้นแล้วครับลัดขั้นตอนเอาเลยเนาะครับเนาะใส่ข้าวเบื่อเด้อครับเด้อข้าวเบื่อที่เราโขลกเตรียมไว้เนาะครับเนาะนี่แหละข้าวเบื่อข้าวเหนียวเนาะใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่ไปแช่น้ำเรามาตำทำเป็นแป้งแป้งข้าวเหนียวครับจะทำให้น้ำเหนียวเข้มข้นครับน้ำแบบเหนียวโอตัวโอตัวโอ้ยเนี่ยครับเดือดบุบบุบบุบข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวเลยนะครับเด้อกับแจ่วก็ได้โอ้ย นี่แหละครับสีสันก็จะประมาณนี้ครับมีหนังกรุบๆพร้อมกับหน่อไม้กรอบๆกับบุกหวานแซ่บๆโอ้ยครับ สุดยอดครับเมนูนี่สามารถทำได้เลยนะครับไม่มีบุกหวานก็แกงหน่อไม้ใส่หมูใส่หนังอะไรก็ได้ครับผมพลิกแพงเอาเลยครับซิมครับบานนี่ จวดจัด แซ่บคัก ความแซ่บความนัวเจอลูกโดดลงเข้าไปอีกจักหน่อยครับ เสิร์ฟความจี๊ดจ๊าดด้วยลูกโดดพริกเขียวหรือว่าพริกขี้หนูเขียวนะครับนะ สุดยอดเลยครับตักพริกตักถูกแล้วเนาะทั้งบุกหวานทั้งพริกทั้งลูกโดดสีเขียวด้วยกันจี๊ดจ๊าดเลยครับ พร้อมด้วยใบแมงลักครับหรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาเนาะครับเนาะใส่เพิ่มสีสันและก็กลิ่นหอมครับเสร็จสิ้นแล้วครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับผม เสิร์ฟได้เลยครับเพราะว่าเครื่องเราเตรียมไว้แล้วนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเราเตรียมเครื่องไว้แล้วก็จะบ่เสียเวลาเนาะครับเนาะ นะครับเสร็จสิ้นแล้วครับกับหนังสวยๆหน่อไม้หอมๆกลิ่นใบแมงลักบุ้ยสีสันครับ ฮอนฮอนเข้ากับบรรยากาศครึมครึมฝนตกดินปล่อยๆ กับข้าวเหนียว แกงหน่อไม้บุกหวาน กระดูกหมู และก็หนังเสิร์ฟด้วยเหมือนเดิมครับ ถ้วยตราไก่ที่เก็บความร้อนได้ดีครับ <laughs> เสิร์ฟเลยครับเสิร์ฟครับบานเนี่ย หิวเข่าแล้วเด้อครับเด้อ สามารถไปทำได้เลยนะครับเด้อเสิร์ฟครับผมเสิร์ฟรอเลยครับรอเลยเตรียมช้อนรอเลยนะครับเด้อ <laughs> นี่ครับโอ้ยสีสันเดือดร้อนๆนะครับเนาะขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เหมือนเดิมนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือว่าปั่นจักรยาน ห้างมารับชมก็ได้ครับผมดูเพื่อความบันเทิงความสนุกนะครับเพื่อเรียกน้ำย่อยนะครับเตรียมข้าวเหนียวข้าวสวยร้อนๆรอเลยนะครับเด้อ <laughs> ห่อนๆได้ครับบาน หิวเข่าแล้วเด้ครับบานนี่ หนังใสๆกรอบๆกรุบๆครับ หนังนี้เราจะต้มทำความสะอาดแล้วนะครับทำต้มทำความสะอาดแล้วก็ เราก็เตรียมไว้นะครับเนาะหนังออกมาต้มอีกเทียหนึ่งเนาะครับเนาะนี่นะครับโอ้สีสันเสิร์ฟครับผมบานนี้เสิร์ฟแล้วเด้อครับเด้อโอ้ยลูกโดดครับอย่าตักผิดเด้อ <laughs> ตักลูกโดดกับบุกหวานสีเขียวเหมือนกันนะครับโอ้ยเพิ่มความจี๊ดจ๊าดเลยครับถ้าเจอไปหนึ่งคำน้ำตาแทบเล็ดเจอคำที่สองเนี่ยโอ้ย แซ่บคือเราครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับเด้อที่เขามารับชมก็ได้เอาไปพลิกแพลงทำได้เลยครับ เมนูนี้เมนูง่ายๆครับแกงหน่อไม้บุกหวานกระดูกหมูครับผมและก็ใส่หนังไปด้วยนะครับผม พร้อมกับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยนะครับเด้อเขากับบรรยากาศครึ้มๆ ปลาส้มด้วยครับผม <laughs> มีทอดปลาส้มพร้อมด้วยครับปุ้ยยังบ่พอใส่ลูกโดดเข้าไปด้วยครับปลาส้มนะครับผม กับข้าวเหนียวมาแล้วครับข้าวเหนียวฮ้อนๆอุ่นๆ พร้อมกับจะคุยแกงหน่อไม้ครับผมขอบคุณนะครับที่มารับชม หลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณครับผมขอบคุณครับ